ใครใครแม่รู้ใคร
จริงหรือไม่ที่มุก ชอบกินโอมากาเสะจนมีผู้ชายคนหนึ่งเกือบจะเปิดร้านโอมากาเสะให้
เขาก็จะแบบว่าพิมพ์มาถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบ
แล้วรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักเลย <laughs> ดาราเหรอ เอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไงบ้างเห็นข่าวสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เสียมาขอเลี้ยงแบบเออ
ตอนมันมีช่วงแบบที่ถ่ายละครเรื่องเมียน้อยแล้วก็กระแสกระแสเรื่องเมียน้อยมาอะไรเงี้ยให้พี่ผู้ใหญ่ในวงการอะไรมาติดต่อเราอะไรเงี้ยที่จำได้นะคะคือเดือนละสี่แสนเจอสองครั้งเงี้ยค่ะ
คนอิน เออ อือเป็นกูไปแล้วเนี่ย
กูไปทำอะไรมา ทำไมขาเป็น
ไม่ได้อยากให้ทักหน้าก่อนอยากให้ทักขาก่อนไม่มีอะไรวันนี้เราทำงานหนักอะเซหน้าเป็นไง ดีกว่ากี่วันนะ วันนี้เป็นยังไงสุดยอดดีกว่าสามวันที่แล้วถามว่าไปทำอะไรมาศัลยกรรม ฮะนี่ก็ตั้งอยู่หน้านี่อย่างโง่โง่อีกแล้วเพิ่งเปลี่ยนสกินแคร์จ้ะเลยเปลี่ยนวิธีบำรุงผิวด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าล้างหน้าเสร็จเนี่ยแล้วลงครีมเลยคือมีอะไรถมเข้าไปเลยแต่ตอนนี้นะทุกอย่างคือเราต้องมีวิธีมีขั้นตอนของมันขั้นตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะทาครีมเนี่ยควรจะใช้เซรั่มในการบำรุงที่เซรั่มตัวนี้นะต้องมีเนื้อเหลวที่สุดก่อนแล้วก็เรียงไปถึงเข้มข้นที่สุดจ้ะอ่ะเอางี้เดี๋ยวค่อยมาเมาส์ต่อเพราะว่าแขกรับเชิญมารอแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยฉันอธิบายอธิบายอะไรเดี๋ยวอธิบายตอนเขามาเลยวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นนางเอกที่ไม่เคยได้รับบทเกินอายุยี่สิบกูงงมากหน้าเด็กตลอด ตลอดเวลา
เวลาเขาพูดเสียงเขาเป็นไง
ฮิค่ะ เขาพูดปกติแต่กูเรียนแบบเขาแล้วไม่เหมือนเจอเขาเลยจ้ะน้องมุกวรนิษฐ์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้พี่พูดเยอะยาวมากขอโทษนะคะที่มันนานไปนะคะ
แต่มุกอยากรู้ด้วยนะคะ
เหรอคะ
ก็เมื่อกี้เห็นแบบคุยกันแบบมันมาก
เอ
เรื่องเกี่ยวกับแบบว่าสกินแคร์เซตใหม่เหรอคะ
อ อยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะมุกได้ยินใช่ไหมพี่ใช้เซตนี้เลยเขาเรียกว่าเซต NIVEA C and Hya ค่ะ
มุกใส่ชุดมาถูกต้องค่ะ
ถูกต้องสีถูกต้องมีกูที่ไหนที่ไม่ถูกอ๋อถูก
ถูกอยู่ถูกถูก
ถูกโทนสีได้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เล่าให้มุกฟังว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
NIVEA C and Hya เนี่ยเป็นเซตสกินแคร์ที่จะดูแลผิวแบบอ่อนโยนแล้วก็ครบวงจรเพราะว่าเขามีทั้งวิตามินซีที่เข้มข้นถึงห้าร้อยเท่า และไฮยาลูรอนถึงสามขนาดทำให้รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเราเนี่ยเวลาใช้ไปแล้วเด้งนุ่มฟูสัมผัสได้ภายในสามวันค่ะเออ
เออเลิศค่ะแต่ว่าบอกว่าเข้มข้นเนี่ยก็อยากจะลองนะคะว่ามันจะหนักไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้เอามาลองแค่คนเดียวให้มุกลองด้วยนี่
โอ้ยเลิศ ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่หนักเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่นิลองให้ดูนะนี่เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเอาขึ้นมาน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะตัวเนื้อของมันเป็นแบบนี้นะเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยซึมซาบไวเนี่ยซึมแบบรู้สึกได้เลยนะ
โอ้ยจริงค่ะ
มันซึมซาบได้ไหมซึมซาบได้ไวและที่สำคัญนี่เรารู้สึกแบบชุ่มชื้นขึ้นจริงๆนะหอมด้วยใช่ช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะคะเพราะว่าทางนีเวียเนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ก็คือวิตามินซีสกัดทำให้คงคุณค่าของวิตามินได้อย่างมีคุณภาพค่ะอืม
คนละซึม มันซึมซาบ หอม โอ้ยดีงามมากเลยค่ะ แล้วนอกจากวิตามินซีเนี่ยเห็นว่ามีไฮยาลูรอนของนีเวียเซรั่มตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะอันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ถูกต้อง ไอไฮยาลูรอนนี่นะพี่นี้จะอธิบายก่อนเขามีสามขนาดโมเลกุลด้วยกันนะคะแต่ละขนาดเนี่ยจะเข้าไปบำรุงผิวอย่างตรงจุดเพราะลงถึงผิวได้แตกต่างกันเอาอย่างแรกก่อนผิวแบบนี้ของเรานะทำให้ผิวเนี่ยดู glow ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นคือช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสด้วยนะคะใช่
คนที่แบบว่าออกกองกองถ่ายแบบเรา
บางคนอะชอบคิดว่าเวลาเราออกกองอะพวกแสงอย่างเงี้ยสปอตไลท์อย่างเงี้ยไม่ทำลายผิวอยู่ในแอร์ไม่ทำลายผิวจะบอกว่าเนี่ยตัวสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เจอแบบนี้หรือว่าแม้แต่จะเจอแดดนะคะต้องบำรุงเป็นประจำและถ้าอยากเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะต้องใช้ให้ครบเซตของเขาเลยนี่ก็คืออยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะเรื่องบำรุงผิวเนี่ยมันสำคัญมากเพราะฉะนั้นใครที่อยากบำรุงผิวหน้าให้ดูใสเด้งแบบนี้นะเชิญเลยค่ะเพราะว่าห้างร้านทุกที่มีขายคนถามขายที่ไหนนีเวียฉลาดหน่อยเธอแบรนด์เขาสากลระดับสากลขนาดนี้ไปซื้อที่ไหนก็ได้
โอ้โห สุดๆค่ะ ใช่ซื้อออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ยังได้ค่ะ
ไอเนี่ยมุกยังรู้เลยเพราะว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยนะคะเขามีทั้งทาง
ค่ะ
Shopee ค่ะ Nivea underscore official underscore store และ Lazada Nivea นะคะ
ใช่ค่ะ มาดูแลผิวกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ Nivea เซรั่มใสเด้ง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 
อยากจะได้แต่ว่ากระโปรงไม่ได้ไม่ได้แม่
<laughs> เอาเท่านั้นพอลูก
เอาค่ะ แต่ว่าคือนั่งมองหน้าพี่นี้แบบนี้คือ หน้าใสมากจริงจริง
มุก กล้องมันรู้นะ
มันพูดจริง
พูดเลยกล้องมันรู้นะเราสวยทั้งคู่แต่เอาอย่างนี้พี่นิดจะย้ำวิธีในการแบบเรียบเรียงการใช้สกินแคร์ดีกว่า
จริง เอาเพราะว่ามันสำคัญมากการเรียงอะ
ถูกต้องบางคนบอกว่าพี่หนูซื้อยกเซตมาละค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงง่ายๆเลยค่ะเริ่มจากการล้างหน้าก่อนเนาะเพราะถ้าหน้าเต็มทาลงไปก็คือเพื่อนะ
ล้างหน้าด้วย cleansing แล้วก็โฟมให้สะอาดก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะ ใช้ essence แล้วก็เซรั่มแล้วก็ค่อยทาครีมค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมทากันแดดด้วยนะจ๊ะ แล้วจะแต่งหน้าอีกทีอะไรก็ว่าไป
แต่ถ้ารู้สึกว่ายากนะคะง่ายๆเลยค่ะซื้อ Nivea C and Hya แบบนี้ยกเซตไปเลยนะเพราะว่าสูตรนี้เขาฟื้นบำรุงผิวหมองคล้ำให้ดูกระจ่างใสอิ่มน้ำจุดด่างดำเนี่ยดูจางลงครบจบที่เซตเดียวเลยเพราะฉะนั้นไปซื้อเลยจ้า
เออ
เธอวันนี้แขกรับเชิญของเราอย่างที่บอกนะจ๊ะมุกวรนิษฐ์เขาเรียกว่าเป็นมาเฟียเจม
โอ้โห มาเฟียเจมไม่ใช่
ตัวแม่ตัวมารดาตัวอะไรนะตัว
ลูก
ตัวให้นมบุตรน้องผู้ชายทุกคนที่เข้ามาอยู่ในเจมจะต้องผ่านมือมุกวรนิษฐ์จริงไหม
โอ้โหผ่านมือฟังแปลกๆ
มุกจะต้องได้เล่นคู่กับเขาจะต้องแบบเหมือนเป็นคู่เป็นนางเอกอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่แบบช่วงก่อนๆหน้านี้ถ้าแบบนักแสดงเข้ามาใหม่เขาเหมือนแบบว่าอยากจะดันโดยการแบบเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่นานเนอะแบบหมายถึงว่าเล่นเล่นมากี่เรื่องมุก
สิบเก้าเรื่อง
เยอะนะ
แต่ว่าซีรีส์ใน GMMTV มันจะสั้นไง มันจะประมาณแบบแปด อี พี สิบอีพี
เออบางทีแบบหกตอนบ้างแปดตอนบ้างสิบสองตอนบ้างแล้วแต่
หกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ แล้วไม่ให้คนอื่นเล่นเลยจริงหรือ ไม่จริง
คนเหี้ยอะไรจะไม่ให้คนอื่นเล่นเลยมึงบ้าปะเนี่ยเขาเรียกว่าผู้บริหารเห็นความสามารถศักยภาพว่ามุกสามารถดันน้องใหม่ได้
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเราก็ช่วยช่วยกันค่ะเพราะว่านักแสดงผู้ชายหลายๆคนเขาก็มีมีกระแสมากกว่าเรานะสำหรับมุกรู้สึกว่าแบบเขามีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่แต่ว่าพี่ว่าแหละที่แบบคนจะรู้จักอ่ะคืออ่าเรื่องนี้มุกเล่นจำมุกก่อนแล้วถึงจะมาจำว่าอ๋อเด็กอันนี้คือเด็กน้องใหม่ในเจมอย่างนี้เออ
อ๋อ
สิบปีในวงการมันใส่แต่ชุดนักเรียน
งง เอองงหนูหน้าเด็กตลอดกาลเหรอลูก
เออ ไม่แต่มัน มันก็มีบทบาทที่เรากลับมาเด็กบ้างแล้วก็ไปโตบ้างอย่างเรื่องเมียน้อยก็จะจะโตสุดที่เคยเล่นมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเล่นไปถึงวัยแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นเมียน้อยเสร็จก็มีกลับมาเป็นนักเรียนบ้างมีกลับมาเป็นนักศึกษาบ้าง
อืม เออ ปวดหัวไหมเพราะว่าเรารับหน้าที่เป็นตัวมารดาตัวแม่เก็บตกน้องๆรุ่นใหม่ใครที่หนูรู้สึกว่าเออเล่นกับคนนี้แล้วเฮ้ยคนนี้แม่งมีของว่ะ
พี่ลีธานัทค่ะ
รู้สึกเลย
คือมุกก็เล่นกับเขาตอนตั้งแต่เรื่องแรกๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติของตัวเองแล้วก็เรียกง่ายๆคือมีความช่างแม่งอะแบบช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่นอะไรที่
เออเออเออ เล่นแบบไม่ไม่ห่วงหล่อเล่นอะไรก็ได้
ใช่แล้วเป็นคนที่ไปลงบทไหนก็ก็ได้เหมือนเป็นคนที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งเงี้ยอื
อ่าลีก็งานเยอะจริงๆตอนเนี้ยเออนะตอนเนี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่คนจะเห็นเยอะมากก็คือเป็นเจ้าแม่มีมเวลาสัมภาษณ์หนูไปเอาคำอะไรต่างๆนานาหนูอะไรแบบชวนเพื่อนไปเที่ยวทริปกันมันก็ดูทรมานดีนะคะพี่อย่างเงี้ย
ม จริงจริงจริงค่ะ มา มันมาจากเรื่องจริงค่ะมันมันคือเรื่องที่เล่าคือเป็นเรื่องจริงเลยนะคะเพราะว่ามุกไปเที่ยวภูฏานกับเตกับนิวมาอย่างเงี้ยค่ะเขาไปกันสองคนก็ไม่ได้มาชวนมุกไปเนาะมันจะได้ดูทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไปเที่ยวกันสองคนมันดูแบบ
เหรอ เออ ง่ายไป
มันเดี๋ยวมันราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยดู
คนเรามันไปเที่ยวมันต้องราบรื่นสิวะคนอะไรมันชอบอุปสรรคในการเที่ยววะ
พาไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยแล้วเขารู้ว่ามุกไม่ชอบแบบขึ้นเขาพายเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วเราก็ยังไปกับเขาเหรอ
แล้วเขา ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาชวนไปไหนนึกว่าไปแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออเราก็นึกว่าแบบไปเที่ยวอะค่ะ
เออ เออเออ
ไปถึงปุ๊บปั๊บเป็นแบบต้องขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยขี่ม้าขึ้นเขาก็มีร้องไห้บ้างมี
เหมือนที่มาสัมภาษณ์ หนูร้องไห้ในทริปเหรอ
มี ก็น้ำตาคลอแต่หนูก็บอกว่าไม่ต้องมาปลอบคือเดี๋ยวเดินตามไปไม่ต้องเสีย feel นะแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วใครถือกระเป๋าให้หนูอะ
ก็ถือเอง
ทำไมเราต้องไปทรมานขนาดนั้นน่ะ
เออไม่หนูไม่รู้ไงหนูก็เลยบอกว่าเออคราวหน้าแบบเราจะคุยเรื่องทริปกันให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยแบบว่าต้องแบบต้องนัดแนะกันให้ดีกว่านี้
เหมือนโดนโกงทัวร์เหมือนกันนะแต่จริงๆเห็นหน้าเขาเรียบร้อยอย่างนี้เขาไม่ใช่คนเรียบร้อยนะคะเขาเป็นสายปาร์ตี้นะคะ
มุกไม่ได้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนแต่ว่าแบบมุกว่ามียุคก่อนหน้านี้ที่จะแบบว่า คนจะค่อนข้างตัดสินว่าเฮ้ยคนนี้ต้องควรจะเรียบร้อยเนาะถ้า
เพราะด้วยโทนหน้าหน้าเนาะเออ
เออควรที่จะอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ย
เพราะหน้ามึงต้องเหี้ยมากนะ คนจะคิดเลยอ่ะเพราะถ้าเขาแยกตามหน้าเนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยนางฟ้ามึงเหี้ยแบบ
ไม่มีเลย
แต่น้องอะมองเป็นคนเรียบร้อยเลย
ไม่ได้เรียบร้อยหรอกแต่ก็มุกก็ไม่ได้แบบว่าแสบขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ทั่วไป
เออ
ดื่มไหม
ดื่มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หนักบ้างไม่หนักบ้าง
หนักไหม ทุกคนเขาจะเมาเขาจะแบบแบบต่างกันใช่ไหมบางคนเมาร้องไห้บางคนเมาแบบสนุกเวอร์หนูเมาแล้ว
ใช่ อ๋อเออ บางทีก็ด่าบางทีก็สนุกมันมีหลายหลายหลากหลาย
ถ้าด่าด่าใคร
ด่าพี่แต่ตอนตื่นมาขอโทษนะคะเพราะว่า
จิตใต้สำนึกมันสั่งใช่ไหม
นั่นน่ะดิหนูว่าสงสัยมากเพราะว่าไม่เคยด่าพี่ชายตั้งแต่เกิดมาคือยอมพี่ชายตลอดแบบว่ามันจะบอกมันสวยกว่าก็ก็อนุญาตอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออพอเมาปุ๊บ
พอมาปุ๊บแบบว่าไอพี่โง่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไอพี่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบด่ามุกก็งงเหมือนกัน
เออ แล้วเขายอมไหม
เขาขำชอบงงงพี่ชายหนูก็แปลกๆเออ
เรื่องหัวใจมันต้องถามมันไม่ถามไม่ได้มันไม่เสือกก็ไม่ใช่นึกออกปะมันมีไหมตอนนี้มีไหม
เข้าใจ ไม่มี
ทำไมไม่ใช้ให้คุ้มอะลูก
เอาแม่
ไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ
มันก็ต้องมีบ้างมันก็มีคนมาจีบ
มันมีคนหนึ่งที่เรารู้จริงหรือไม่ที่มุก
ใครใครแม่รู้ใคร
ชอบกินโอมากาเสะจนมีผู้ชายคนหนึ่งเกือบจะเปิดร้านโอมากาเสะให้
ใครวะ
ที่เขาชอบ ตกปลา
คนไหนอะ หรอ เอาพูดไม่ได้หรอไม่ใช่เขาไม่ได้จะเปิดร้านโอมากาเสะอะไรให้
แล้วคือเขาจีบจริงไหม
อ่ะเขาเคยจีบ
เออ
นี่คือแบบว่าสามารถพูดได้เลยเพราะเขาก็อนุญาตให้พูด
เออเออเออเขาจีบจริงจังเออ
เขาก็เคยชอบเราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบขอบคุณเขามากนะแบบเป็นความรักที่แบบน่ารักอ่ะเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่สุดท้ายก็เป็นพี่น้องดีกว่า
เป็นพี่น้องกัน
แล้วมันไม่มีคนมาจีบเลยเด็กใหม่ๆอ่ะเจมหล่อตั้งเยอะตั้งแยะ
แม่เด็กใหม่ตอนนี้แบบอายุสิบหกสิบเจ็ดเป็นเป็นลูกอ่ะเป็นลูกเลยอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ
แม่แม่ <laughs> หนูยี่สิบหก
แม่ว่าได้
แม่ <laughs> หรือว่ามีแล้วแบบว่าเราอาจจะแบบงงๆเราก็งงเขาก็งงเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครแบบว่าโอ๊ยจีบนะครับอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าพิมพ์มาถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบ
เออเออเออ แล้วรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักเลย
ดาราเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไงบ้างเห็นข่าวสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
หรอทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่แบบนี้คือเรียกจีบไหม
เขาเรียกว่าเป็นการเปิดเปิดทางว่าถ้าเกิดเธอตอบเราอ่ะมีสิทธิ์คุยกันต่อมุกตอบไหม
เปิดทาง แปลว่าเออ ก็ตอบว่าก็สบายดีค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็แบบว่าอ๋อเหรอมันก็งงๆแล้วก็เลยยังถือว่าเขายังไม่ได้จีบอ่ะเพราะว่ายังถือว่าไม่ได้คุยกัน
เดาสิ
แม่เดาก่อน
นี่
เออไม่ใช่ คิดว่าไม่ใช่
เออนี่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วมีอยู่คนเดียว
<laughs> อ้าว
เห็นไหมกูรู้เลย กูรู้เลยถ้าเกิดหนูตอบอะตอบแบบหมายถึงว่าเอออะไรอย่างเงี้ยมีชัยไปกว่าครึ่งแต่พอดีหนูตอบแบบประโยคมันเหมือนแบบเขาจะคุยอะไรต่อดีวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมสมมติมุกว่าเออสบายดีค่ะพี่แล้วพี่ล่ะยังไงอ่ะมันก็มันก็ได้ใช่ไหมเออพี่ก็สู้ๆนะหรืออะไรมันก็จะมีต่อแต่แบบมุกว่าสบายดีค่ะพี่แล้วเขาก็ไอ้เฮียแล้วไปไงต่ออะ
อ๋อ อ่า อ๋อ
เออ เสียมาขอเลี้ยงแบบเออ
มันไม่มีช่วงแบบที่ถ่ายละครเรื่องเมียน้อยแล้วก็กระแสกระแสเรื่องเมียน้อยมาอะไรเงี้ย
คนอิน
คนอิน มาแบบมาให้คนนั้นให้พี่ผู้ใหญ่ในวงการอะไรมาติดต่อเราอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวนะ
หนูก็แบบไม่ใช่อะไร
ให้ผู้ใหญ่ในวงการมาติดต่อว่าไปแบบกินข้าวด้วยได้ไหมอะไรยังไงได้ไหม
แต่ไม่ได้แบบผู้ใหญ่ใกล้ๆเรานะคะ
เออเออเออ
เป็นเหมือนก็เป็นนักแสดงรุ่นรุ่นรุ่นแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะมา
เออเออว่าไม่
feel แบบว่าเอ้ยเขาก็ถามมาอีกทีคือจริงๆพี่ก็ปฏิเสธไปไปแล้วแหละแต่พี่ก็มาถามเราเผื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
อืมอืมอืม เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่ถามเขาก็ต้องฟีลนั้น
เออมุกก็เลยบอกว่าแบบก็ขอบขอบคุณนะคะพี่แต่ว่ามุกมุกไม่ไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อืม ดูถูก
ใช่มันแบบมาดูถูกเรามากที่จำได้นะคะคือเดือนละสี่แสนเจอสองครั้งเงี้ยค่ะ
ใช่ อือหือเป็นกูไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มึงยังบอกอยู่
ดูถูกดูถูก
ว่าไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ยังจะบอกอยู่ด้วยกันอยู่เลย
อีสัตว์เดือนละสี่แสนอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้แต่มันไม่ได้จริงๆแม่มันแบบ
มุกเก่งมากใจแข็งแรงสุดๆ
เออแล้วก็โอ้โหพวกนี้คือเวลาเขานำเสนอเนาะอุ้ยชีวิตส่วนตัวน้องยังเหมือนเดิมน้องก็เหมือนเดิมชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรขึ้นคือเสนอจริงจังใช
แค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วเป็นเราสองหมื่นก็ไปแล้ว
่ <laughs> แม่
จะไปยากอะไรเฮ้ยเอาในวงการเรามันมีจริงๆหมายถึงว่าเราเห็นว่าวงการมันเป็นเรื่องสวยงามใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมีหลายคนที่เขาอยากจะเอาชนะเอาชนะนางเอกเอาชนะดาราศิลปินที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยโดยวิธีการนี้พูดแบบรวมๆแบบกลางๆนะแล้วแต่คนแต่ว่าอย่างมุกเนี้ยเขาแบบรู้สึกว่าเขาทำได้เองอ่ะกูไม่จำเป็นอะไรขนาดนี้ก็ใช้วิธีปฏิเสธแบบนิ่มนวลไปแต่ถ้าเป็นเราอ่ะ
โอ้โห หมื่นหนึ่งก็ไปแล้ว
โอ้มึงเมื่อกี้กูยังบอกสองหมื่นอยู่เลยเหี้ยหมื่นหนึ่งก็ไป
แม่ ตัดราคากันเองตรงนี้เลย
แต่ราคากันเองเออ
ไอ้นี่ก็ทำทุกอย่างเหมือนกันหนูมีธุรกิจอะไรบ้าง
ขยันใช่ไหม เออ
เออกี่ธุรกิจวะวันนั้นที่คุยกันสี่ได้ไหม
มีมี เอส โอ เอส ค่ะอย่างอย่างแรกเลยก็คือร้านเสื้อผ้า
อ่า ร้านเสื้อผ้า เออ
มุกมีสตูดิโอชื่อบ้านน้องสตูดิโอก็เอาไว้ถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็มา หมายถึงว่าคนอื่นก็มามาเช่าได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
มาได้ใช่ค่ะ มีเป็นตู้ถ่ายรูปเชียงใหม่อยู่ที่คาเฟ่มาที่กรุงเทพอยู่ที่ไอนุบาค่ะ
ถ่ายไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ถ่ายไปยังนะเมื่อกี้ถ่ายไปยังนะ
มีหน้าคนไม่หยอดตังค์เยอะ
เออ
<laughs> แต่ว่างงจริงมุกก็จะมีมีส่วนตัวแล้วก็มีของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อาจจะ
มีอะไรอีก อ่าธุรกิจอุ้ยทำเยอะ
เดี๋ยวต่อไปจะเปิดโมเดลลิ่ง
ฮะ
คิดอยู่เหมือนกันนะคะอยากอยากว่าอยากทำ
หมายถึงว่ามีเด็กใหม่ๆน้องๆแล้วเราก็ casting อะไรอย่างนี้เหรอ
เริ่มจากแบบน่าจะมีโอกาสเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเร็วๆนี้ก็เลยก็เลยคิดว่าแบบอยากจะ
คุณคุณมุกคะ
<laughs> ไม่
ทางเรา
ไม่ใช่
ไอ้นี่อยากได้บทบทอะไร
สวัสดีครับ
อุ้ยเล่นได้หมดเหรอติดหนวดได้ควาย โลกนี้เขาไม่มีใครเชื่อแล้วหรอจะเปิดโอ้เป็นผู้จัดเลย
แต่ว่า เหมือนเป็นฝันของเราอีกอย่างหนึ่งว่าเราอยากจะทำซีรีส์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องมีแบบบริษัทเพลงเออโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นเป็นแบบดูแลศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ ทีมเขียนบทมีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
แล้วกำลังจะเป็นผู้จัดใช่ป่ะ
อุ้ย
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> กำลังอยู่ในขั้นเริ่มค่ะแต่คิดว่าทำแน่ๆค่ะ
เรื่อง
เอ้ยยัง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 บอกไม่ได้ <laughs> ยังยังไม่
ตายกี่ชาติก็ลาดไม่ลงเล่นไหมคะ
มันเป็นขี้อยู่
เจอค่ะ
แล้วกลายเป็นซึม
อ่ะกูไปซื้อเดี๋ยวกูไปซื้อมาให้แล้วมึงไหลผ่านกูไปเราจะไปเอาลงช่องไหน
ค่ะ ก็จะมาซื้อเวลาของบ้านเราอาจจะเป็น จี เอ็ม ยี่สิบห้า หรืออาจจะเป็น
อ่า
ช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์ม
ยังไงก็เกิดจากที่นี่อยู่แล้วถูกปะทุกคนน่ะเขาก็รอดูเอาจริงๆไม่ได้จะรอดูมุกแค่ในฐานะนางเอกนะแต่ว่าถ้ามันก้าวไปได้อีกขั้นหนึ่งอ่ะก็คือถือว่าเก่งเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่หมายถึงว่าน้องๆเจมเราพูดมาหมดแล้วว่าผ่านมือมุกมาหมดแล้วจะเล่นอะไรหนูจะมาเรื่องแรกอะไรก็คือต้องเป็นเขาเป็นนางเอกเออ
ใช่ อืม หนูรักบ้านหนูมากอะพูดพูดตรงนี้เลยว่าอู้รัก
เออ
จี เอ็มเอ็ม
เออ
ที วี จริงๆ
ไม่ให้มีใครมาพูดได้ว่าอีทรยศ
จริง
ไม่ต้องจั่วได้ไหมถ้าอนาคตน้องเขาแบบว่าเออคุณอยากฟรีแลนซ์แล้วยังไงอะจะไม่ให้เขาด่าอีทรยศอีบ้าคนเรา
ๆจริงๆเราจะ อุ้ยจริงๆแบบว่ามันก็รักกันใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
แต่ตอนนี้ยังโอเคยังอยู่ยัง happy เออแล้วก็ในอนาคตก็น่าจะโอเคขึ้นเพลงดังมากจะทำอีกไหม
อยากทำนะตอนนี้คือที่ค่ายก็อยากทำให้เขาบอกว่าปีนี้แบบอยากให้น้องออกสักสองเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคุยตั้งแต่แบบสิ้นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังมุกก็ยังไม่ได้เข้าไปคุยเพราะมุกยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรพี่ซานิแนะนำดีกว่าว่ามุกควรจะเป็นแบบทำเพลงแนวไหนอะไรเงี้ย
อืม เออเออ เพราะนะ เพลงช้าอกหักก็น่าจะเลิศนะเพราะว่าคนก็เห็นแบบใสๆตลอดหรือ fierce fierce ไปเลยเพราะว่าคนจำแต่ภาพเรียบร้อยภาพที่แบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออลองดูมั่งเนาะ มาเยอะแล้ว อ๋อ คือให้แบบว่าเปลี่ยนลุคไปเลยอย่างเงี้ย
เปลี่ยนลุคไปเลยเออเปลี่ยนลุคไปเลยเยี่ยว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 มากแม่
ถ่ายในห้องน้ำโลเป็นห้องน้ำห้องส้วมแถวปั๊ม
เยี่ยว <laughs> ไปให้สุดอะ แล้วความโสดเราล่ะเมื่อไหร่เราคิดว่าฉันต้องมีแล้วอะ
นั่นน่ะสิคือตอนเด็กๆก็คือเคยคิดว่าอุ้ยตายอายุยี่สิบห้านี่ฉันคงโตมากเนาะคงเตรียมจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ความคิดมันมันกลับกันเลยมันเฉยๆไปแล้วอะพี่นี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะว่าเราก็ชอบทำงาน
เออเออเออ เออเออ เฉยๆไปแล้ว อืม แล้วเหงาไหมลูกไม่มีอ่ะ
หนูมีช่วงที่มันเหงามากๆเลยนะคะช่วงประมาณแบบว่า
อืม
สองสาม เดือนแรกที่เราเคยมีแฟนแล้วเราก็ไม่มีเนาะมันก็ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบผ่านไปได้สักพักเหมือนเริ่มได้ใช้ชีวิตแบบความโสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนได้อยู่กับครอบครัวแบบเหมือนเริ่มหาความสุขจากความโสดแบบอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออ
อยู่ได้อะไร
อ่ะสเปคหนูคืออะไรหนูบอกสิ
หนูก็บอกไม่ถูกนะแม่ คือคนที่เข้ามาหาหนูอะส่วนใหญ่เขาก็จะหน่อยตัวเองว่าเขาเห็นเราทำงานธุรกิจเยอะนู่นนี่นั่น
ต้องแบบไหน เออเออเออ
ถ้าคนคนคนรวยๆมาอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบมุกก็ไม่ค่อยชอบที่มีใครมาดูแลเราหรือเรารู้สึกด้อยสเปคมุกคือมุกชอบคนคนที่ทำงาน คือไม่ได้เกี่ยวกับว่ารวยหรือไม่รวยเลยนะคะ คือลำบากก็ได้ แต่ว่าชอบคนที่ขยันตั้งใจทำงาน
เก็บขวดขายแบบขยันมากเลยทุกวัน
ได้ไหมเออเขาถีบตีนแตกเลย
ทุกวัน
เอาจริงๆถ้าแบบว่าขยันแล้วเราเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาอะเนี่ยมุกก็ชอบอะไรแบบเนี้ย
ก็ได้เหรอสุดยอดใจมุกวรนิษฐ์นี่มันได้จริงๆอ่ะไม่แต่ว่าถ้าคนจะเข้ามาจีบต้องวิธีไหน
จริง จริงเข้ามาจีบมุกก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามุกคิดว่ามุกก็งงต้องเป็นเพื่อนกันเนียนๆกันมาก่อนอย่างเงี้ย
อ่าเพื่อนของเพื่อน
สมมติแฟนคนล่าสุดเขาเป็น เพื่อนพี่เมฆเนี่ยค่ะหรือแบบคนก่อนๆทำงานด้วยกันถัดไปก่อนนั้นคือคนที่โตมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันแต่เด็ก
อืม อ๋อมุกก็เลยบอกว่าก็เลยต้องวนเวียนอยู่ในวงการนี้ไม่งั้นก็ยากเหมือนกันที่จะแบบได้รู้จักกันถูกป่ะ
ต้องเจอกันก่อนต้องมีเรื่องให้เจอกันก่อนมุกจะรู้สึกไม่ไม่ comfort เลยถ้าแบบนัดเดทแรกกันแบบคือจะจีบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ
เออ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 เขาเรียกว่าอยู่เป็นแบบตัวแม่ตัวมารดาให้คนเขาเสียดายเล่นน่ะแล้วก็ผู้จัดรอเลยว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าแน่นอนน่าจะเป็นช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าก็คือเป็นช่องแบบที่สร้างให้มุกวรนิษฐ์เป็นที่รู้จักของทุกคนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกคุณมุกแล้วต่อไปต้องเรียกคุณท่านคุณท่านผู้หญิงพนักท่านมุก
คุณมุก คุณมุก วันนี้ขอบคุณลูกค้าของเราด้วยนะคะและที่สำคัญขอบคุณน้องมุกด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเดี๋ยวมันเป็นเมาส์แม่ปะทำกับข้าวไม่ได้
ดี
<laughs> มันไม่อร่อยทำข้าวมุกก็ช็อตช็อตช็อตกับแม่
ปกติ ปกติคนจะกินข้าวฝีมือแม่
เขาจะมีคำว่าแบบรสมือแม่
รสมือแม่
แต่ว่ามุกกับแม่ก็คือ รสมือจะร้องจะร้องไห้เหมือนกันแต่เป็นอีกทาง <laughs> จะเป็น feel มันซึ้งไม่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบมันเป็นความแบบอดทนตั้งแต่เด็กๆที่แบบจะทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ๊ ย อะไรที่เรารู้สึกว่าแม่ทำแล้วแบบเราแบบแม่อันนี้ขอเลยนะอย่าทำอีก
มันแบบ มันมันมันเยอะมากเลยมันทำทุกอย่างเลยพี่
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วค่ะฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground แล้วดูคลิปเต็มๆอันอื่นได้ตรงนี้จ้า นี้จ้า นี้จ้า นี่แหละจ้า เชิญเลยค่ะคุณมุก คุณมุก